อันนี้มาเกี่ยวมองหน้าเหือพี่น้องเอ้ยขี่รถลงมามันไกล สวัสดี อี พี สองเด้อจ้า อันนี้เกี่ยวข้าวลงแขกนาสาวันนั่นเองจ้ะทุกคน มื่อนี้บ่เห็น บ่าวอาจ บ่าวอาจบ่ได้มาแล้วก็เคยเฒ่าก็บ่ได้มาเด้อจ้า หาเบิ่งดูเฮ้ยฮู้กบบ่จัก แต่หากบได้แท้ๆ เนาะ บัดมันแห้งนี่มันบ่ทันแห้งดีนี่ มันยังไม่แห้งดี อาดก็ยังหลายเติบเด้อนาสมุทรยายวัน ค่าหันเหรอ
ตกแรงมีกบเลย
ปีนี้เป็นตาสิหากบม่วนเนี่ยทุกคน ปีนี้เราจะไปล่ากบหน้าแล้งกัน กบเข้าไงกันแค่สิม่วนอยู่ เขียวๆนี่บ่คือสิบ่แม่นคือสิแม่นแต่ขามันแดงนี่มั้ง อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาข้าเจ้าเนาะ เฮ็ดนาเขาเจ้า แม่นแต่ขาให้นี่ว่าแถวกกย้อนน่ะบ่แม่นว่าสิ แม่น ขามันแดงน่ะแม่นหมด เออ เขียวๆน่ะบ่แม่น โอ้มันก็ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย เออ
สบายดีพี่น้อง
ยาวยาวยาว
ไม่ได้บอกมือเดียวพอแล้วหรอก
เนาะบ่แล้วแล้วเฮ้ย มันก็บ่ได้น้อยได้นี่นะ เดี๋ยวในตะกร้ามันเข่ามันอันล่ม ใส่เวลาหน่อยซาหน่อย นี่ก็ลงเลย มันอยู่ในห่ม ทุ่งนาอันกว้างไกลใหญ่ไพศาล มันนี่ขออย่าให้แม่แตนตอดขอตอนแตดกันเด้อ บ่ดีแหละเนาะพี่น้องเห็นอยู่ดอก กูอยู่ดอกว่าเกี่ยวเขาเนาะ เกี่ยวมานี่จักมือเลยหาหกมือเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อย่าเฝ้าเบื่อนะคะข่าวเจ้าของบ่ทันได้เกี่ยวเด้อค่ะเขามาเบิ่งเด้อค่ะ เออ บัดแรกเกี่ยวเขาแล้วรู้มีแนวเฮ็ดก็สินั่งโต๊ดให้กันเบิ่งเด้อนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีงานเฮ็ดแล้วก็มาเบิ่งให้หน่อยเด้อค่ะ ก็งามแต่ว่าจนล่มพูด จนมันล่มได้อีน้อย มันหนักอยู่ไหนนี่ครับ โอ้ นี่จนฮอดอันนี้แล้วนี่ น่าขี่จนฮอดคืออันนี้แล้ว โอ้ยบ่จะออกแต่ห่มเด้ อยากเกี่ยวอยู่แต่ในห่มนี่น้อยบน เที่ยวหน้ามันล่าแลนหาห่มบ่บ่พอ ห่มใหญ่โอ้ยเกียร์ซ่าในห่ม โอ้ย เกี่ยวเข่าเท่าไรมือแล้วก็ยังบ่ได้ยังบ่เศร้าเจ็บอยู่อันเส้นตลอดไปเปื่อย ปุ่นเราก็เกี่ยวเข่าไว้เด้อ ปวดปวดปวดฟังเสียงเกี่ยวแล้วนี่คือบ่เป็นแต่อยากเข่าไปได้ <laughs> เราดึงกวดกวดกวด เขามาปล่อยนั่งโลดนั่งอำมาลานะนั่งบ่ได้สะทกสะท้าน ที่มาซอยคู่มือนี่ก็บ่ได้มาซอยหยังดอกของจากมาถ่ายคลิปซื่อๆเว้าตรงๆนี่แหละ
สู้อึดเนี่ยถ่ายบอกเหรอ
มันพอมีแนวถ่าย
บ่มีสักกระดเชิงกันแล้วก็ถ่าย
มันเป็นวิวน่ะบ่ด
เออี
มาถ่ายหัวปอดมึงนั่งขี้อยู่ก็ขึ้นยงยง
กับไปพี่น้องหมู่พวกตั้งแต่บริไม่ชอบกับมาซอยกัน
อันคนน่ะก็จังหยังจังอยากเบิ่ง อ่า
นั่นแหละจ้า
บัดบัดคู่มือนี่แห้งมีรายได้แล้วฮะอย่าพาให้กูเว้าซักกัน
นี่แล้วนะเออ มาพังกูก่อน เออ อ่ะเออกูบอกก่อน
เออมึงบอกก่อน
เออมันมีเหตุก็ต้องมีผลนะพี่น้องไปที่มาเมื่อยซื่อๆมากับมีแนวได้มันก็ต้องมีแนวเสีย
เออนะ ต่างคนกับต่างได้พึ่งพาอาศัยกัน อ่าฮะ
เป็นกูกูสิไปเพราะกูมีแนวได้เนี่ยมีแต่เมื่อยกับเมื่อย คลิปก็บริถ่ายบริไปหัวห้ามันเด้อ เออเมื่อยก็เมื่อยแดดก็แดด
ก็แม่นความเลยเนาะก็แม่นความเลยเนาะพี่น้องโอ้ยเมื่อสิตายไผสิอยากไปคันบ่บ่มีรายได้บ่ได้ว่าได้
เออก็ต่างซอยกันละหมู่พวก
จ้า
พี่น้อง คันชาวบ้านเขาเขาเขาไปบ่ซะ
เขาก็บอกมาเขาก็บอกแล้วค่ะ
เออ
กันเดี๋ยวมีแต่หมู่เฮาในทีมมัน YouTube นี่แล้วพี่น้องขาเนาะ อากาแม่นอยู่เมื่อก่อนนี่ก็บ่ได้มีช่องมีช่องค่ะบ่ได้มีช่องมีช่องก็มาซอยกันบ่ก็มาค่ะแต่คู่มือนี่แห้งมาค่ะเพราะว่ามันมีรายได้ <laughs> ยกกล้องขึ้นมานะกะเออ
จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะเฮ้ยคันอยู่เฮือนกะ
เพราะว่าของเจ้าของมันบ่ทันได้เกี่ยวค่ะ
เพราะว่าอย่างอยู่เฮาอยู่เฮือนกะถ้าบ่มีแนวเฮ็ดเฮาก็จักสิเฮ็ดอิหยังจักสิไปไสหั่นเด้
อืม
แล้วมื้อถ้าตื่นมาก็จักสิเฮ็ดอิหยังบ่มีแนวเฮ็ดแล้วก็หาทางไปหั่นเด้
แต่ว่าที่อัน เห็นที่ตามที่เห็นคอมเมนต์ก็มีแต่คอมเมนต์เดียวนั่นแหละทุกช่องอ่ะนะเนาะ เอฟ ซี คนอื่นเขาเจ้าก็เข้าใจนะแต่ว่าเนาะสำหรับผู้ที่บ่ยอมเข้าใจ
เอาก็
ถึงกัดนะฮะอ่าจ้ากะกัดต่อไป
อ่ามีคนหักก็ต้องมีคนสร้างจ้ามีคนก็ต้องย่อมมีผีนะคะ
อ่านะ ค่ะเมื่อก่อนนี่กับนางซีกับมาซอยนางอำลาพอถึงนางซีแก้วนางอำลากับไปซอยคือเก้าค่ะเกี่ยวข้าวปากกานี่แห้งตอนแดดแดด ไปลงอีน้อยมึงผู้เจ้าของนะบ่แม่นบ่บ่แม่นหน้ามึงมื้อนี้
ฮอน ปวดหลังปวดแอว
กูก็เลยนี่เนี่ยกูยังบ่ได้เศร้านี่นั่นกูว่าจะเกี่ยวให้มันในแต่พอเพื่อนได้เกี่ยวของตัวเองมันสิบ่เศร้าบ่ มันก็ยังบ่ในอยู่
ยายลุงกระพาโดดพังนั่นโดดพังนี่
เอาหน้าแล้วหลายเนาะ
นะทงน่ะก็บ่ทันได้เกี่ยวแล้ว
น่าจะของยังบ่ทันได้เกี่ยวได้เกี่ยวอันหน้าเพิ่นมาเฮ็ดข้างเจ้าก่อนได้นี่นะบ่ได้ผูกพี่น้อง แม่นเมื่อได้มองแดงๆนี่
ซื้อเอามาแล้วเอ้ย
เนาะ เขาบ่ขายบ่
ยืมเงินน้องก็ได้
หันดี แต่มื้อนี้พนักงานเกี่ยวหาเบิ่งสองสี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองประมาณสิบสามคนเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวหน้าสาวานวนไปมื้อนี้ยังอีกเยอะแยะเพิ่นๆน่ะสิได้เกี่ยวจนตะพ้องแล้วนี่บ่ได้หยุดบ่ได้พักเลยนี่นะต่อของผู้หนึงแล้วก็ของผู้หนึงเนาะ ส่วนของซุ่มอ่าไอเลินเนี่ยเพิ่นตัดเอาเพิ่นก็ได้หลายเลยได้ตัดมื้อนี้มื้อที่สอง ก็ได้เยอะนะ อ่ะตามนั้นเด้อค่ะผู้ใดที่อยากดราม่งดราม่าที่อยากปั่นโน่นนี่นั่นนะคะอย่านะคะ สวยก็คือสวยนะคะเออไม่ได้หวังอะไร ก็หวังหวังมาถ่ายคลิปนี่แหละเอออันนี้ความจริง <laughs> เมื่อก่อน เฮาบ่ได้ถ่ายโค้งถ่ายคลิปเฮาก็ยังมาซอยกัน ปัจจุบันในแห้งก็มีเนาะ รายได้รายหามันก็แห้งก็มานะคะ
จะจมเมีย
จมข่อยฮ้อนข่อยเมื่อยเขามาซอยหาหกมื้อแล้วข่อยจม
บ่จ้างยังบอก
<laughs> เจ้าขี้เข้ามายังกระดอกกระเดียแท้ ผูกเขาจอดไว้ที่โฮมกุ้งพวก พักผ่อนกินน้ำก็พี่น้อง ใครแต่ว่ามื้อนี้ลมโว้ยโว้ยจ้ามื้อนี้ขาดเทยเท้าเบาอาจเบาเอื้อเพิ่น เฮ็ดหัวเนาะเทยเทยเท้านี่พักผ่อน กู ให้กูอันเกี่ยวอยู่เดือนนึงนะกูสิมีแนวเกลือมึงบ่ กูบ่ได้รวยคือมึงเด้อ
เอาแล้วนะมิแต่ไห้งามๆเนี่ย
เออ สิมาให้เกี่ยวอยู่เดือนนึงมันสิแล้วบ่ กูว่ามือเดียวแล้วอยากให้มันแล้วอยู่เอาเอาโทษพี่น้อง
โอ้ยเขาจะออกรถ เกี่ยว ตัดแต่มันโง่อีกยังค่ะมีคนโง่นะตัด ชั่วโมงเนี่ยเขาจะออกรถออกรางค่ะ
อ้าวหมายความว่าไรกูตัดกับโง่ติกูจ้างเขาตัดไหน ฮ่านี่ กูมาเกี่ยวนะมึงชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันบ่ได้โง่บ่ เกี่ยวมันหลายคนมันจังมวนตัดน่ะมันอยากไล่ บ่ได้ว่ากันคือพิษกันนี่บอกเขาตัดเลย
เนาะเจ๋ให้เจ๋มันให้ไผให้มัน
อันนี้เราได้โค กัน กระมวน ห่วยอันผู้ตัดนี่จนหูรับผลแล้วบัดไปอันนั้นลง
ถ้าคนเครื่องมาบ่
เออพักผ่อนเครื่องหูรับตับไหน
เป็นผู้ช้าคนแล้วเนาะข่อย
เครื่องให้เนาะเครื่องเครื่องเครื่องจีนเครื่องนี่เด้มันดังนะ
เป็นผู้ช้า
แองแองอยู่ เมื่อยบักน้อยเมื่อยอยู่บ่ หืม
ตลาดน้ำกด
เมื่อยก็จะว่าเมื่อยได้มาเกี่ยวเขาหน้าแม่เที่ยวนี่บ่ให้เมื่อย
เมื่อยเมื่อยโง่แล้วก็สลัดเลย
เพราะว่าเขาจนปากบ่ออกแล้ว <laughs> จนบ่ปาก
คุณหมอแม่เตียว เมื่อยก็ว่าบ่ได้เมื่อยดอก ของอยู่ของกินเพิ่นก็เต็มที่เฮาอยู่
จนปากบ่ออกก็บ่ได้เมื่อย จนน้ำลายพาว
หน้าแม่เตียวก็คือหน้าเฮา น้าแม่เตียว
เอาพันแคระ
เขาปนกันหลาย
โอ้ยต้องก่อยนะแห้ง เข้าละปนหลายหลายจังว่าเขาปลูกนะสิ เขาปลูกนะสิบ่ได้เอาปีนี้นะ
เขา บัดกินแล้วก็แข็ง
มันปนหลายเข่าสูงเข่าต่ำเขาก่อน
ขายแล้วบ่ต้องเอาขึ้นอันนี้นะ
ขายทั้งเฟือง คันมันมีหูกับปูมันสิมีกบอยู่จังเนาะ มันบ่ค่อยมีหู
ลาอยู่เมืองนอกแล้วลาให้เราเลย
มายับมาตามมาติดๆค่ะพี่น้องเอ้ย ส่งในกระเบื้องเกี่ยวข่าววนไปค่ะหาหกมือเลี้ยนแล้วจ้า เทศกาลเกี่ยวข่าว กสิมิตะเกี่ยวข่าวนี่แหละจ้ะ อ่านดี ส่องกันบหลายส่องปะไดมัน
ให้ดำให้เฮ็ดเออ
เอ อ
บัตรไฟเผาภาษีเด้ก็บ่ให้เสีย
เอ้ยลูกหลานเขานั่นเขาให้คู่คนผู้ใดคู่คนเดชะปนนั่งชะปนแล้วแม่
มันเฮ็ดกินก็คือเสียแล้วใช้เองหมด
บ่แล้วเห็นเขาเสียเขาเห็นเขาเสีย
น้าเมืองนอก น้าเมืองนอก
เขาก็ลอยฟ้าไปเรื่อยๆนะคะ แต่เรื่องเขาจะเอาขาย
คนเกี่ยวข้าวไว้อยู่ไสวะ
ธรรมดานี่ดิ
เล็บบางหน้าโป่งเฮ็ดเอาที่งามน่ะงามไปน่ะ
มันเป็นยัง
ยังบ่มาอยู่
ใครคนเก็บเอาไว้ อ๋อ
บ่เป็นไงเฮ็ด โอ้ยแสดงว่าที่คนลาวนี่หลายได้นี่เนาะ
โอ้ยเย็นดิ
โอ้ยแม่นเบิดเลยภาคข้างท่านแห้งได้เนาะโคตรพูดแม่นเบิดกระตุ้นนั่นเลยนะพูดทางด้าน
หน้าก็มาลายสายแค่เนาะ เจ้าของก็อยู่เมืองนอก
เขาบอกราคาของเราเห็นว่านี่นะเป็นหัวเป็นหัวนะเว้ย
นั่นแล้วข้างกันราคาหน่องนั่นแหละ
เอาเฮ้ย
ตัวนี้บ่ซื้อได้เฮาเอาชื่อเฮากัน
ซื้ออะไรนี่
เออเฮาเฮ็ดบ่
ผมมีใบตาดินแต่พวกซื้อก็โง่ไรนี่
เอานั่นน่ะ
เอ้า
นี่แล้วเขาบ่เฮ็ดให้เพิ่นจะไปเฮ็ดให้เขาอะไรขายขายเขา
เจ้าของเขาอยู่เมืองนอกผู้
เนี่ยลูกหลานเขาเจ้าได้
เขาบ่เซ็นให้
ผู้ซื้อกันรับโหราตาซื้อ
ว่าแต่แท้เขาบ่เซ็นให้เด้อ
ซื้อกันเองกูกับมึงซื้อนี่
คันแม่นว่าเขาอยากสอนมานะเขาก็ได้เซ็นให้เราเสียเงิน
โอ้ ใครขาย กับผู้อยู่ในบ้านนี่เจ้าของเขาอยู่เมืองนอกผู้ลูกหลานเขา
อยู่ในบ้านน่ะลูกหลาน แต่บ่ได้มีใบตาดิน
ร้านพวกที่จบที่จาก
โอ้ยผู้ชื่อน่ะแหละเป็นบ้าขนาดนั้นเลย คือไม้คู่มือนี่บ่มีผู้เจ้าของเขาบ่ได้อันนั้นให้
เอาเฮ้ย
ไปเลยไปไปเลย
เจ้าบอกเจ้าบอกไม่เชียวยังมีรถแห่และไม่เชียว
นี่ไร
อันแม่เฒ่าอุ้ยนะแพ
เราเราเราเว้ามาเด้อไม่เชียว
้
ต้องให้เว้าเด้อหมู่ขวบ
เราให้ว่า
ว่าอีหยังอย่างนี้
บุญกฐินวัดป่าเด้
วัดป่าใช่
วัดป่าหมองเขาไปเด้
รถแห่สองคันอยู่เด้อนี่
อาจารย์การนั่น
ไม่ใช่ใช่
มอง ปีนั้นเขาไปเด้
อ๋อมองเก้าขนาด
เออ กฐิน
มีรถแห่บ่ปิ่น
แห่กฐิน มืออื่นบ่ บ่
ไม่รู้แล้ว
มือใด
มืออื่นตอนเพล
เราบอก เราบอก
สังฆทานเพลเออเออ
ไปบ่
กฐิน ไปโย่เฮ้ยเฮากันยากกับ ย่อเมื่อนี่แล้ว ยากเรามีรถแห่เพิ่นมัน มีเพิ่นว่าสิบอกหมู่เจ้ศรีนั่นมาแล้วเมื่อวันว่างั้น อย่างนะ
ตะวัน อำมาลาบอกว่ารถแห่กับสร้างบ่ได้มากแล้วว่ะ ทำไมสิว่าจังซั่น
ว่าจางจานบ่เที่ยวไปเกียร์เกียร์เต้นรถแห่ จะต้องเว้าแนวนี้
จะบ่ได้ยินบ่ค่อยเว้านั่นบ่
เอา
เจ้า
อืม
เราไม่เชียวเนาะ
ให้ใหญ่ๆนะหั่น
ถิ่มเลยพระยาเกียวก็เกียว
หน้าเพิ่นหาให้ใหญ่ให้ลง
เขาก็ไปรถแห่ผุนรถแห่สองคันนี่เด้
อยู่
บุญกฐินเด้อบุญกฐิน
บ้านโชคชัย บุญกฐิน
โอ้ทางบุญก็น่าดูยังไม่ได้ไปเลยชัว
แต่เมื่อวาน
บ่ได้เอามาซะกัน
เขาแค่กระทั่งแต่ว่า เดี๋ยวใส่เป็นมือเขามาดูจะน่าใส่ได้บ่
เฮ้ย วันที่สองนี่แหละบุญกฐินบ้าน
เนาะ
แต่แท้เขามาให้แล้วก็ใส่ให้แล้วเข้าเมื่อเนาะ
คุณ
อือนี่
ให้ได้เงินไปซื้อลงทงนาให้ก็ให้อยู่ทงนาคือ
ตัดก็ใส่ผู้หาผู้ที่
ใช้ก็ให้ได้จ้ะ วันที่สองอีกแล้วบุญบ้านกูนะ กฐินอีกแล้วเฮ้ย ยังเอาบุญมาไว้แถบกว่าปีนี้กูมือหา
แต่เดี๋ยวเงินบ่ทันออก จะบุญกับบุญ
บุญก็แต่ว่ามันกับ บุญเฮ็ดหยังดอก พวกเจ้าภาพนะคือซุ่มเสียซุ่มมัน เพื่อนในวัดนี่เด้เพื่อนหลังใหญ่เด้
โอ้ยเขาเริ่มเฮ็ดใบตะดินมาอีกแล้วมันก็
เสียวอน
จะเริ่มแล้ว
มวนเด้มวนเด้แดดกับบ่แดด
ล้มวงวงเนาะ
ล่มกับล่มมาององ บ่คือหน้าผู้ล่างคน ผมกับบ่มีล่มกับบ่มี
พักก็บ่ได้พักว่ะ
มีแต่แดดพักกับบ่ได้พัก เพราะว่าบัดสิเว้าหั่นนะ ฮ้อนสิตายกับบ่พักกับห่มบัดเฮาไปนั่งเขาบอกว่าอ้าวคือบ่ตื่น
ตบปาก
คือบ่
เว้าเดี๋ยวพระเชียจากเว้าหยังกะเว้า
คอยมาเทด่า
เบิ่งแน่หน้าสวรรค์น่ะพูด
ข่อยน่ะบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
แดดกับบ่มี เออ
เขาไม่ได้ซื้อ
เย็นก็เย็น
ใครไม่ได้ซื้อ
นี่เดี๋ยวผมสิน่ะข่อยน่ะบ่ได้ซื้อเจ้าเนาะ
เจ้าผู้ซื้อหยังบ่
หาแถวนะจนจะคู่บอกกัดนะ โอ้ยแม่ใหญ่อันสิอยู่ฮอดหกสิบปีนะบ่มาเด้อมื้อนี้เด้อ
หมื่นแล้วพัก
เพิ่นพักผ่อนเพิ่นยันบ่อยู่ฮอดหกสิบ <laughs> มื้อนี้เพิ่นพักผ่อนบ่เห็น
เพิ่นว่ากูไปเล่นแต่เฮิงแล้วนานๆเล่นนะมันสิได้ได้เติมอืมเติมย้อนเงินกูบ่เพียงพอกูก็เติม
เตือนให้อีก
สามสิบบาทกะ
จ้า อยากว่าพลนากับนา
ครับ โอ้หมดลา
เอาในบัญชีมันมีสามสิบห้าไว้มันเอาไว้ในบัญชีเอาไว้ถ้ามันในบัญชีมันต้องหาบาทเนาะของไทยนั่น
โหดล่าไอ้ลี
เออเหลือไปห้าบาทนึงบ่
เออ มันคือบองเฮาได้เป็นสิบเหรียญ
เอา ห้า ห้าร้อยของเฮานะ
ห้าร้อยมันอืม อันนี้มันห้าบาทก็ได้เห็นดิ
อืม
ในบัญชีมันมีสามสิบห้าบาท
เออมันก็นอนกินตัวเอง
อ้าวได้ค่าของเพลงหมู่บ้านนะ
จะมาก็ต้องซื้อข้าวต้มมาให้ลูกให้หลานจะบอกโอ้ยยังให้
เออ
เรือนะไทยค่ะ
เขาดับหน้าของขายอยากขายหน้าขายให้
อืม จะเลื่อนแล้ว มีลามห้าดามชิปนี่ก็โมใส่บ่อ้อ
ปุ๊บ
แต่มันลมมันนี่พี่น้องเอ้ย ลมโหยๆนะคะ
โอ้ยฮ้อนได้พ้นก็มาตกจะเทื่อเด้ เป็นเงาเป็นเงาไม้เธอ
จะมันควงแบบนั้น
อยากให้ฝนตกหน้ามัวนะเขาตัวเองก็กองจุดมูน
เกี่ยวข้าวนี่ก็ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยนะคะพี่น้องแล้วก็ถามว่าสิเซาเกี่ยวบ่ก็บ่
ให้ว่าเมื่อย
มาลองเกี่ยวเบิ่ง
คันว่าเมื่อยกูชวนอีพ่ออีแม่กูขายแต่ว่า
กุละม่วนกุละม่วนก็ได้นะ
น้ำเบอร์เสี่ยว
แต่ว่าหน้าทงเพิ่นมันหลายคน
เจ้าอยากขายได้ไม่เซียวพี่นาสิบ่ได้มา
คันเจ้าขายหน้าแล้วก็บ่มาได้บ่
พี่นาเจ้าก็เฮ็ดละลาย
เอาเห็ดนาเจ้า
เจตนาพระเสีย
จากบ้านกระดำเอาพระเชียว
เดี๋ยวกูก็ยังอยากชวนพัวลงไปขายแป้งปั่นกันท่อนว่าขายท่อนบ่มีผู้เฮ็ดเดี๋ยวจะเสียจงไว้อิหยังเพราะแต่ได้ให้กระปูมาเฮ็ดฮู้ใส่ซื่อๆว่าบ่ได้มีประโยชน์อิหยัง ฮู้ ว่าก็ได้
เขาเขาให้นอนอยู่สิ หมอให้นอนอยู่สิแล้วให้ใจเหมันไหลขึ้นมาขึ้น
แม่นหยังลูก ลูกเจ้ามันสิออกก่อนกำหนดบ่ ห่วยนั่นน่ะแล้วเจ้าจะมาก้มมาเงยหลาย
น้ำหน่อยและน้ำค่ำก็หลาย
นาง ช่วงหาเฮ็ดนางก็ไปหาเฮ็ดเป็นตาย่านพลุงพลาดฝนตกตุงฟ้าลงก็ไป อือ เออเห็นบ่เอี่ยมมาล่านั่นออกบ่เบิดบันออกแล้วก็ <laughs> ยังขายังแขนผัดออกแต่แขนผัดขาบ่ออกลูกอำมาลาแล้วจะว่ามันท้องใครลืงอยู่นั่น
น้ำค่ำมันหน่อยปกติขั้นน้ำค่ำมันลายแล้วมัน
ไปพี่น้องคะคลิปนี้ก็สิ เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่อีกนะติดตาม อี พี หน้าสำหรับเกี่ยวข้าวมื้อนี้เกี่ยวข้าวแม่ใหญ่รุ่นเด้อจ้าม่วนคือเก่าเกี่ยวข้าวมื้อใดก็บ่ได้เมื่อยม่วนม่วนคันเมื่อยคือสิบ่มานะคะ
อย่าว่าได้บ่ได้เมื่อยจักนิด
น่ะ
หน้าไม่เซียวหักไม่เซียวแพงเมื่อย
เกี่ยวนะแม่ยืนอยู่อย่าง <laughs> ไปแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า